มีอะไรก็ว่ามา
เอ่อคือ ผม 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 ผมเอ่อผม แสนทานข้าวมาหรือยัง
นายเนี่ย ขี่รถมาตั้งไกล ถามแค่นี้เหรอ
อืม คือเอ่อ เอ่อผม อืมทำไมพักนี้แสนถึงดูเหินห่างกับผมนักล่ะ
แสนก็เป็นของแสนอย่างเงี้ยแหละ ใครกันแน่ที่เปลี่ยนไปอะแล้วก็มาโทษคนนั้นคนนี้เขาอะ
โธ่แสนอย่าเพิ่งชวนทะเลาะสิ
ก็ใครชวนทะเลาะอยู่นี่ล่ะ
เอาละเอาละคือ ผมถามจริงๆนะ
อืม
ตอนนี้แสน แสนมีคนอื่นอยู่หรือเปล่า
มีคนอื่นเหรอ อืมไอ้คำว่ามีคนอื่นเนี่ย มันหมายความว่าเราต้องมีใครสักคนอยู่แล้วใช่ไหม แต่แสนยังไม่มีใครเลยนี่
หมายความว่าไงที่ แสนยังไม่มีใครเลย
ก็ยังไม่มีใครบอกรักแสนสักคนเลยนี่นา
ผม ผม ผมเอ่อ คือผม ผมผมผมเออ
ผมอะไรเล่า
แสน
โอ้ ที่อยู่นี่นี่เองอ่ะหาเดินหาซะทั่ว
มาไงอะอากฤษ
ก็พ่อเราน่ะสิเลยบอกให้อามารับแทนน่ะ ว่าไงสินมาถึงนี่เชียว
สวัสดีครับ
ดี
แล้วพ่อเขาเป็นอะไรอะคะถึงมารับแสนไม่ได้
ก็ไม่รู้เหมือนกันน่ะพี่แต่โทรไปบอกให้อามารับแทนน่ะคงอยากให้แสนขึ้นแท็กซี่มั้ง
อืม
คุยเรื่องอะไรกันอยู่เหรอ
อ่ะคือ เปล่าครับคือผมแค่ผ่านๆมาก็เลยแวะมาหาแสนกันนะครับ
ผ่านมาเหรอ ฉันนึกว่านายตั้งใจมาหาฉันซะอีก อากฤษไปเถอะกลับบ้าน
เดี๋ยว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 คือเปล่านะเปล่าเปล่าคือ คือ เอ่อ
คือคืออะไรล่ะมีเรื่องอะไรก็บอกมาสิ
คือ คือ ผม ผมผม ว่า เอาไว้พูดวันหลังแล้วกันนะ ผมไปแล้วครับ
แปลกคนตาสินทรเนี่ย
คุณทำแบบนี้คุณไม่ไว้ใจทิพย์เลย
ไม่ใช่ไม่ไว้ใจ ก็แค่อยากทานข้าวด้วยอ่ะ ผิดตรงไหน
ถ้าทีมงานของคุณเนี่ย ทิพย์เคยเข้าไปยุ่งเกี่ยวบ้างไหม
ก็คืองานของผมเนี่ยมันไม่ต้องเกี่ยวเนื่องกับ กับคนที่เคยมาหลงรักผมนี่
เห็นไหม เห็นไหมคุณไม่เคยลืมเลยคุณคิดถึงมันตลอดเวลาน่ะ
โธ่ทิพย์ ก็จะให้ผมทำยังไงอะผมรักคุณนี่
ความรักไม่ใช่การผูกมัดหน่วงเหนี่ยวนะคะคุณต้องปล่อยที่ทำในสิ่งที่ทิพย์อยากทำบ้างสิ
คุณคุณก็ทำไปเลยสิอยากทำอะไรก็ทำผมก็แค่นั่งกินข้าวอยู่ข้างๆอะนะไม่เป็นไม่เป็นไรนะ
คุณไม่เข้าใจเลยอ่ะ นี่คุณแกล้งไม่เข้าใจหรือว่าไม่เข้าใจจริงๆคะ
ผมแกล้ง
ทิพย์ไม่ตลกด้วยแล้วนะคะ ทิพย์บอกตรงๆนะ ว่าทิพย์ไม่พอใจมาก
โอ้ทิพย์ทำไมคุณต้องเป็นฟืนเป็นไฟด้วยนะเรื่องแค่นี้คุณไม่น่าจะโมโหมากเลยอ่ะ
ทิพย์ไม่รู้หรอกค่ะทิพย์บอกแล้วไงคะว่าพักนี้ทิพย์ไม่ปกติ และทิพย์ไม่ชอบให้คุณมาทำแบบนี้ด้วย
ผมขอโทษผมขอโทษจริงๆผมไม่ได้ตั้งใจที่จะทำให้คุณโกรธเลยนะทิพย์นะนะ
กิ้ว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  ทิพย์ว่า เราควรจะพักกันสักบ้างได้แล้วนะคะ
โอ้ยดีเลยทิพย์ไปไปที่ไหนกันดีไปเที่ยวที่ไหนไปภูเก็ตไหมฮะตอนนี้ร้อน
ทิพย์หมายถึงว่าเราควรจะแยกกันอยู่สักพักหนึ่งนะคะ
อ่าคุณ คุณพูดเล่นใช่ไหมคุณพูดเล่นใช่ไหมคุณต้องต้องร่วมมือกับคนอื่นด้วยใช่ไหมต้องมีคนอื่นอีกใช่ไหมจะเอากล้องวิดีโอมาถ่ายผมตอนที่ผมเสียฟอร์มใช่ไหม <laughs> ผมรู้ไหนไหนกล้องอยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนไหนเฮ้ยอยู่ไหนวะ เฮ้ยกล้องกล้องอันแน่จะถ่ายผมตอนเสียฟอร์มผมเสียฟอร์มแล้วครับผมเสียฟอร์มแล้ว <laughs> คุณพูดเล่นจะมา
ทิพย์หมายความว่าอย่างนั้นจริงๆค่ะ
ทิพย์
พี่คุณทิพย์ของแกท้องแน่วะ
อ่าพูดเล่น
ทำไมพูดอย่างนั้นไว้ไง โอ้โหก็จากเรื่องทั้งหลายแหล่นะที่เพื่อนเราเล่าให้ฟังเนี่ยว่าคุณทิพย์นะเคยเป็นอย่างนี้ที่ไหนอ่ะ ที่รำคาญที่หงุดหงิดโมโหง่ายกว่าเรื่องเล็กๆน้อยๆแถมมีพวกอีกต่างหาก มันเกี่ยวโยงไปกับฮอร์โมนในร่างกาย
และฮอร์โมนตัวไหนกันวะที่มันทำให้เขาเกลียดข้าเนี่ย
เฮ้ยนี่นี่พอดีแต่มันมีนะเว้ยเขาเคยเห็นเว้ยบางคนเนี่ยถึงขนาดพอท้องเนี่ยถึงขนาดเบื่อผัวเลยนะเว้ย
อืม
แล้วก็บางคนก็พอท้องเนี่ยนะก็อยากทำงานอยากทำนู่นอยากทำทำนี่อ่ะ
แต่เขาก็ไม่น่ารุนแรงถึงขั้นขอเลิกกับข้าดีกว่า
เฮ้ยเขาบอกว่าขอพักขอแยกกันอยู่ชั่วคราวไม่ใช่
มันแล้วมันต่างกันตรงไหนวะ
เฮ้ยถ้าจะดีนะเองพาเขามาตรวจหน่อยดีกว่า ข้าว่าเรื่องคงไม่มีอะไรหรอกมั้ง
โอ้หน้าข้าเนี่ยเองไม่อยากมองเลย
เออนี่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 แกก็คิดว่ามันเป็นเรื่องเล็กๆสิอย่าคิดว่ามันเป็นเรื่องใหญ่
ใช่เรื่องที่ติ๋วที่ปติ๋วอย่างเงี้ยเฮ้ย
อืมอืม อืม
เฮ
เอ้ย้เบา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 
ย เฮ้ย
นี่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 
ไอ้ไอ้พันอิน
นี่กินเหล้าขนาดนี้นะเดี๋ยวตับไตไส้พุงแข็งหมดนะเว้ย
โอ้ เออ
เผื่อหัวใจข้าจะได้แข็งขึ้นมาบ้าง นี่ข้ากำลังอกหักเลยเนี่ย โอ้โหบ้าชะมัด พันอินเนี่ยเราอกหักโอ้โธ่ ไม่เคยไม่มี
เวเลยนี่ ดึกแล้วเนี่ย เฮ้ยข้าต้องกลับก่อนนะพรุ่งนี้มีนัดคนไข้ตอนเช้าด้วย
อืมนะเอาเราต้องกลับไปด้วยเว้ยกลับไป
อืม
ไป
ไปไปอินลุก
ไม่เอาไม่กลับไม่กลับไม่กลับไปก่อนไปหมอ
ไป
โอ้ยวะเอาไงอ่ะ
เอางั้นเองกลับไปก่อนแล้วกันนะมันงอแงแล้วถ้าเตะปุ่มเนี่ย
เฮ้ยอย่าให้ขี้ให้เยี่ยวแล้วพ่ออ้อมนะเว้ย
บ้า
คุณไหนเว้ยคุณไหน
เออโชคดีโชคดี
โอ้ เฮ้ย เฮ้ย นี่ ตอนนี้เองจะเอาไงวะเนี่ยนี่ถ้าเมื่อเองขืนกลับไปสภาพแบบนี้นะเดี๋ยวก็มีปัญหาคุณทิพย์อีกหรอก
เฮ้ยไม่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 กลับบ้านไม่กลับบ้านเว้ยวันนี้วันนี้ไปนอนที่คอนโดเองแล้วกันนะ
เฮ้ยไม่ได้
อ่า
นี่ถ้ามีนัดเด็กไว้คุณไม่กลับลัง
เอากุญแจมาเอากุญแจมาเอากุญแจ
โอ้ เอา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 นี่ เอานี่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 กุญแจนะ อยู่ในนี้นะในกระเป๋านี่นะ เอา แล้วไงแล้วจะไปไงอ่ะ
นอนนี่
เอางี้กันนี่ เดี๋ยวข้าขับรถไปส่งที่บ้านนะนะเอามามาลุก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 โอ้ยโอ้ย ลุกเถอะ เร็ว เอออืมอืม ค่อยเดินนี่ อืมอืมอืมเฮ้ยเฮ้ยเบาเบา อืม อืม เออครับครับอืม อืม เออเฮ้ยนี่นี่ นี่สมบัติสมบัติเออเดี๋ยวพี่กลับก่อนนะแล้วก็บิลทั้งหมดที่ร้านนี่นะเดี๋ยวไปไว้ที่เคาน์เตอร์แล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้พี่มาเช็คเองนะแล้วก็เออฝากดูแลร้านด้วยปิดร้านให้เรียบร้อยนะโอเคไปลงเออกลับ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 